สวัสดีครับนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะมื้อนี้ผมก็จะพามาเบิ่งนะครับเนาะปลูกต้นไม้เปลี่ยนชีวิต เป็นหยังคือว่าปลูกต้นไม้เปลี่ยนชีวิตนะครับเนาะปลูก ยี่สิบ สามสิบ ปีก็จะได้ขายปลูกสักเนาะครับเนาะก็ต้องใช้เวลาสิบปียี่สิบปีก็จะมีมูลค่าก็จะตัดขายได้นะครับเนาะของดอกเตอร์สมหมายปลูกสักนะครับเนาะจากเงาจากหัวนะครับเนาะจากเงาซักน่ะปลูกมาสามสิบสองปีนะครับเนาะมีคนมาให้ต้นละสามหมื่นกว่าบาทนะมันเปลี่ยนชีวิตเพิ่นเพิ่นมีสี่นะครับอ่าเพิ่นมีนะครับแปดร้อยกว่าต้นนะครับเนาะแล้วอ่าลงใหม่มาให้อยู่ที่ประมาณอ่าต้นละ สามหมื่นนะครับแต่ว่านะครับคิดราคาประเมินออกมานะครับเนาะอ่าอยู่ที่สี่สิบกว่าล้านนะครับประเมินแบบใดกับประเมินนะครับราคาการแปรรูปการหยังออกมานะครับเนาะจะเป็นในลักษณะแบบนั้นแล้วผู้ใดสิไปซื้อสี่สิบกว่าล้านเอาผู้ที่เพิ่นมองเห็นว่าเพิ่นสามารถเพิ่มมูลค่าจากไม้สักบ่ว่าจะเป็นโต๊ะเป็นเตียงเฮ็ดกระดอกกระดานนะครับเนาะเฮ็ดแป้นนะครับเนาะเฮ็ดเป็นไม้โครงสร้างเฮ็ดเป็นตู้เนาะครับเนาะเพิ่นก็จะไปซื้อผู้เฮาคิดบ่ออกเฮาก็บ่ซื้อเนาะครับเนาะก็เป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะครับเนาะการปลูกป่าปลูกไม้ก็เลยเปลี่ยนชีวิตเนาะ ผมก็ปลูกนะครับอยากได้ไม้สักนะครับเนาะในพื้นที่นั่นละ แต่กรมวิชาการเพิ่นบอกว่าปลูกสักเนาะต้องอาจจะเป็นหกเมตรคูณหกเมตรแปดเมตรถึงแปดเมตรอ่ามันถึงจะต้นใหญ่มันถึงจะอวบมันถึงจะรุ่นโกดกอดบ่หุ่มเนาะครับเนาะผมก็เลยปลูกต้นสักเนาะอ่ากับต้นพะยุงและก็ยางนาในพื้นที่สองไร่นะครับเนาะสักพะยุงห่างกันนะครับเนาะหลายแถวกะสองเมตรนะครับคูณสองเมตรแต่ความกว้างก็อยู่ประมาณสองเมตรคูณสี่เมตรนะครับเนาะก็เป็นในลักษณะแบบนั้นก็สิเป็นสองคูณสี่เนาะก็ปลูกทิ่มไปบ่รู้ดอกว่าสิใหญ่บ่ใหญ่บ่รู้ดอกว่าสิได้ขายบ่ได้ขาย แต่ปีหน้า ได้ขายบักขามเลียนแน่นอนบักขามเลียนบักขามเทศแต่ละพื้นที่บ่คือกัน นะครับเนาะบักขามเลียนบักขามเทศหม่องหม่องกะร้อยยี่สิบบางหม่องก็ร้อยสามสิบบางหม่องก็ห้าสิบบางหม่องก็หกสิบมันอยู่ที่เฮาขายเองหรือเฮาไปยืมจมูกผู้อื่นหายใจถ้าขายเองอาจจะขายได้โลละแพงแต่ว่าอาจจะขายได้น้อยนะครับเนาะถ้าบ่สร้างตลาดแต่ถ้าเทิงขายเองเทิงให้พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นซอยขายนะครับเนาะก็อาจสิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณโลละร้อยมันก็เป็นไปได้ถ้าเฮามีสินค้าเนาะครับเนาะมันจะเป็นในลักษณะแบบนั้น